โอ้ลุ้น โอ้ยหายใจเข้าหายใจออก เจ้าจอร์ดมันยอดมากแวบ ฮึบ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AndyFreedom นะครับผมวันนี้ผมอนเนกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรานะครับก็จะมาสุ่มการ์ด rare เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ครบกำหนดเวลาของเราอีกแล้วนะครับ ก็คือ วันนี้นะครับเรามีทั้งหมดนะครับแมวเหรียญแมวนะครับ ทั้งหมด 150 เหรียญเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสุ่มการ์ด rare การ์ดฟ้ากันนะครับ ก่อนจะไปสุ่มการ์ดนะครับ ถ้าทุกคนสังเกตนะครับ เดือนนี้เดือนพฤศจิกายนนะครับ ผม จัด Kingdom Pass นะครับ โดยการเล่นสายฟรีเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นชุดมายากลรัตติกาลนะ ก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับสำหรับผมนะ ชุดผู้หญิง มาเดี๋ยวผมขอเช็คเหรียญแมวก่อนว่ามีครบหรือเปล่านะครับ เมียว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 นี่ครับ150พอดีเลย ให้ทำการเดิน ไปเดินมาหน้า ตู้กาชานะครับ สัก3รอบนะครับ เพื่อที่จะหลอกล่อ มาครับ รู้จะได้ผลหรือเปล่านะครับ ถ้าได้การ์ดก็ขอให้เป็น Final ASPD นะครับ Attack Speed นะ ไม่รอช้านะ วันนี้ จัดกันเลย โอ้ลุ้น โอ้ยหายใจเข้าหายใจออก เจ้าจอร์ดมันยอดมากแวบ ฮึบ บอลกัน บอลกันเพิ่มอะไรอะ่ะ <laughs> โอ้ตายแล้วมีแต่ resist บอลกันนะครับ เล่นเราแล้วครับบอลกัน ทุกคนครับผมสะสมได้ถึง20ใบนะครับ มีโอกาสเปิด ไหนสิฮะบอลกัน ดูครับถ้าอันนี้มันขายไม่ได้ครับ แต่ถ้าขายได้ราคาเท่าไหร่ดูก่อนนะ 60,000นะครับ โอ้ตายแล้ว นี่ดีกว่าทุกคน ผมนะครับได้ทำการสะสมเมื่อกี้ครบ20นะ20ใบนะจากการเปิดมั่ง drop มั่งนะครับ มาผมอยากได้ SPD มากเลยตอนนี้ยิงช้าช้านะ พึบกดไป อย่างวะไฮด้า โอ้ M Attack 120 ย่อยครับย่อยโอ้ยังได้25อยู่นะ อันนี้ก็ต้องย่อยนะครับ แน่นอน บอลกันก็ย่อย25เหรอ ถ้าสมมติผมซื้อผมจะใช้เท่าไหร่อ่ะสมมติผมขาด25ใช่ไหม10,000กว่านะครับ ไม่พออยู่แล้ว สุ่มครั้งที่3นะครับ ยังไม่ประสบผลสำเร็จนะครับ ได้แต่ resist เรียงๆมาเลย ผมขอดูหน่อยเถอะ มาจริง resist เนี่ย ไหนนะบอลกัน บอลกันนี่เลเวล70กว่าเลยนะเอ้ยไม่ใช่60 67นะ โอ้โหนะครับ อ่ะไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าลุ้นๆกันไปนะครับ จริงก็หวังไว้นะ ขอให้การ์ด Final SPD นะครับ Attack Speed น่าจะดีนะครับผม โอเคครับผมแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับผม วันนี้ก็มาอวด costume เดือนพฤศจิกาซะหน่อยนะครับ Kingdom Pass นะ รู้สึกว่าสัตว์ขี่นะครับของเราจะเป็นเจ้าค้างคาวนะครับ หรือภาษาอีสานเรียกอีเกียนั่นเอง ไม่ใช่อีเกียนะ อีเกียนะครับ <laughs> มันก็ออกเสียงคล้ายกันเลยนะครับผมนะครับชื่นชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมช่วงนี้ก็ลงคลิปจะวันเว้นวันบ้างอะไรบ้างนะครับ เพราะพอดีว่ากำลังเตรียมนะครับ stream อยู่นะครับ สั่ง CPU กับเมนบอร์ดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ในงบที่พอจะจับจ่ายได้นะครับตอนนี้ก็ลอง stream ดู test stream ดูก็ใช้ได้อยู่นะครับผมก็เดี๋ยวรอดูนะครับผมจะ stream กันแล้วนะครับ ทุกคนเดี๋ยวอย่าลืมเข้ามาชมกันด้วยนะครับไงก็ฝากด้วยครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย